เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย เฮ้ยอุ้ย ไปหมดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาไงวะเนี่ย ขอเตรียมของกันสิ อยู่ดีๆก็วิ่งมาเลย อะไรกัน อะไรกันอะไรกันอะไรกัน รู้สึกว่าปืนนี้มันมีไม่จำกัดนะ โอ้ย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  นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  นี่ไง อุ้ยมาไงเยอะแยะ อันนี้น่าจะเปิดประตู เปิดประตูมีของอะไรไหม โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยโอ้ยโหลดผี มีอาการโหลดผี เฮ้ยมีของ โอ้ย นี่ไง นี่ไง ยิงยุงมันยิงยุงใส่เรา มันยิงยุงใส่เราเฉย อะไรนี่ อันนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ทางนี้ไปไม่ได้ กลับทางเดิม เฮ้ย เฮ้ย อะไร อันนี้มันคือที่เด้งดึงเหรอ เฮ้ย อันนี้มันเด้งดึงใช่อะไรกันนี่ นี่นะอันนี้น่าจะลงได้ใช่ไหม ไปเอา energy แป๊บ นี่ไง อะไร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  อันนี้เปิดไม่ได้แต่อันนี้เปิดได้ เปิดปุ๊บก็ต้องขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาชั้น2ปั๊บ อร่อยนะ อร่อยเลยยัมมี่ กินกันยัมมี่เลย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บ นี่ไง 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 ตัวสุดท้ายหมด เฮ้ยมันไม่ตาย มันไม่ตายตัวนี้ ไม่มีนะ อันนี้ไปไงต่อล่ะเนี่ย แน่เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง นี่ไง นี่ไงหน่วยซุ่มโจมตีระยะไกล ที่ไม่อยู่ฝั่งไหนทั้งนั้นเอเลี่ยนก็ไม่ใช่ทหารก็ไม่เชิง เนี่ยนะต้องลงทางนี้เหรอ อ๋อใช่ละลงทางนี้ นี่ไง นี่ไงเราต้องลงทางนี้ถูกแล้ว ขอเลือดขออะไรหน่อย อันนี้ไม่มีอะไร กดมาก็เฉยๆ อันนี้มันจะขึ้นได้ ผมว่าทางนี้แหละ ทางไปที่แน่นอน เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร นี่ไงตัวแตกไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะไร อะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็ลด โอ้โห โอ้ยโอ้ยเยอะเลย มาเยอะเลยรอบนี้ นี่ยังไงกด E รัวๆ E รัวมันจะไม่ต้องกินเรา E รัวๆโอ้ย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  โอ้ยไปไหนละไปไหนละเอามานี่ ไหนละไหนละหมดแล้วนะ โอ้โหเกือบตาย อะไรวะ คือเราเก็บตัวนี้ได้นะฮะพยายามกด E เอา นี่ โอ้เก็บมาได้10 กว่าตัวเฮ้ย ตก ชิหายแล้วเราตกมาไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร อะไร ตกมากลางวงล้อมอะไรกันนี่ เอาสิ นี่ไงนี่ไงระเบิดไป อันนี้ก็ระเบิดไป ระเบิดไป พิวพิว พิวพิว โอ้ยโอ้ยลืมเปลี่ยนกระสุน ลืมเติมกระสุน นี่ไงเลือดเหลือ28นี่ไงนี่ไงภายในห้อง เอาเลือดอย่างแรกเลยอย่าเพิ่งไปสู้ เดี๋ยวตาย ปืนนี้มา เห็นนะมา2คนน่ะ โดนไปเลยเบิ้ล2เก็บกระสุนอันนี้คืออะไรผมกดแล้วมันเด้งขึ้นไปข้างบนอะ กดเพื่อไปเอาของหรือไม่ใช่ไม่น่าใช่ เอ้า อะไรวะอันนี้เปิดได้เฉย โอ้ยเกือบ ครับ แล้วก็ปิดทางเราด้วย เฮ้ยเหมือนข้างนอกจะมี นี่ไงทางขึ้นพอดี เราต้องไปเปิดประตูนะฮะเมื่อกี้นึกว่าประตูมันจะเปิดไม่ได้ ฮึบ ฮึบเอ้าไม่โดนไม่ถึง ฮึบ ได้แล้วออกมาแล้ว เฮ้ยนายจะไม่ได้อะไร ได้สิได้ป้อมปืนเราได้ป้อมปืน โอ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  นี่ไง นี่ไงมาดิ มาดิ เรามีป้อมปืน เราแจ็คพอตได้ป้อมปืนนะนายได้อะไรอ่ะ ป้อมปืนมันยิงไม่โดนเลยเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 อะไรกัน อะไรมาบ้างวะเนี่ยแหลกโว้ย นี่ไงนี่ไง มาดิยิงยุงเรายิงปืน โอ้ตายยากอย่างวะตัวนี้ โอ้ยมาอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโหลดผีเยอะ มาเยอะเกิน โอ้ยมาเยอะเกิน โอ้ยโอ้ยอะไรกันบ้างวะเนี่ย นี่ไง นี่โอ้ย ยิงต่อหน้ายังยิงไม่โดนอ่ะ โอ้ยเอฟเฟกต์เยอะเกิน ไปเรารีบไป อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนว่าจะมีกลหนนะฮะจากคนที่ส่งมา ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ โอ้ยตกใจมาไงวะเนี่ย แต่เราต้องหาทางขึ้นใช่ไหม มีใครอยู่ที่นั่นไหมเราต้องการกำลังเสริม เฮ้ยทางนี้นะทางขึ้นทางขึ้น เจอละที่เด้งดึง ตอนแรกมันมองไม่เห็นตอนนี้มองเห็นแล้ว ต้องลดประชากร แก้ความแหลก ต้องลดประชากรแก้ความแหลก โอ้ยอะไรกันนั่งมั่งวะเนี่ย วุ่นวายหมดเลย นี่ไง โอ้ยวุ่นวายโว้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันตรงนั้นเหมือนจะยิง RPG ไม่ได้ โยนนี้ก็ได้วะ นี่ไงเอาไป นี่ไง เอาไปโยนไปสิ นั่นแหละ นี่ไง โอ้ยกระสุนกระสุน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง นี่ไงป้อมปืนอีก นี่ไง นี่ไง หมดนะเรายังไม่หมดยังไม่หมด จ้าเอ๋ อุ้ยได้ของเต็มเลย นี่ไงยิงโดนอะไรอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ฮะไม่มี กระสุนอะไรไม่มี มีแต่เลือดกระสุนไม่มีเฮ้ย energy เฮ้ยได้ลูกของบ้องมา อันนี้ขึ้นไปทำอะไรมีอะไรไหม ไม่มี เปิดไม่ได้ต้องไปทางนั้นอะ ทางนี้ก็ไปได้นะ ทางนี้คงจะเปิดไม่ได้แหละ นั่นไงไม่น่าได้ต้องทางนี้แน่ๆชัวร์ๆโอ้ยติด ทางนี้ มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหพี่บึ้ง พี่บึกพี่บึก โอ้ไอ้ตาบึกตัวใหญ่ด้วย โอ้โหเห็นแล้วเรียกไม่ทันเลย ต้องมีสวิตช์สิหรือมาเอาเลือดอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ มันเอาเลือดอย่างเดียวก็ไม่ใช่ ช่างมันแล้วกันไม่มีหรอก แล้วก็มาทางนี้ทางนี้ไปได้ ได้กระสุนอีกแล้ว ทางนี้มาได้ ลงข้างล่างนี้ไหมข้างล่างมีของหรือเปล่า ถ้าให้ลงน่าจะมีของ มีไหมไม่มี ไปได้ไหมไปได้ ได้ของได้ระเบิด ต้องมาทางที่แปลกๆมันจะได้ของ มาทางที่แปลกมันจะได้ของ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะชุลมุนกันหมดเลย โอ้ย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  ขึ้นมาขึ้นมา มาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไป บ้าเอ้ย นี่ไง อะไรกัน อะไรกัน ไปหมดเลยอยู่นี่ ฮะ ทางนี้ไม่มีอะไรทางนี้ไปไม่ได้ อ่ะต้องขึ้นบันไดแล้วล่ะ ซ้ายขวาซ้ายไม่มี ซ้ายมี energy โอ้ยโอ้ยโหลดโหลดโหลดผีโหลดผี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยวุ่นวายไปหมดโอ้ย เราต้องลงใช่ไหม เดี๋ยวนะอย่าวุ่นวายวุ่นวาย เดี๋ยวนะ โคตรวุ่นวายเลยเฮ้ย ลงมาข้างล่างนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อะไร มีอะไรบินผ่าน อยู่ฝั่งไหนได้บ้างเนี้ยโอ้ย เราอยู่ฝั่งไหนได้บ้าง โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้ยโอ้ยแต่อย่าง ไม่มีคีย์การ์ดไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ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  เขาบินมาไหนเนี่ย เฮ้ยเลือด โอ้ยเต็มร้อย เอาผมบินมาไหนเนี่ย อันนี้ไปไม่ได้ถ้ามันไม่มีบันไดให้เราลงก็แปลว่าไปไม่ได้ อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยตรงนี้ไงทางนี้ไปได้ ใช่ไหมหรือมาเอาของ ทางนี้มาเอาของเฉยๆแล้วก็สุนหน้าไม้ได้อะไรเยอะเลย อันนี้ไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้แต่อันนี้เดินเข้ามาได้ นี่ไงเปิดได้ตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อรังแมงอันนี้กด E เก็บเก็บ โอ้ยโอ้ยอย่าไปตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยวุ่นวายโอ้ย นี่ไง ตัวนี้รังนี้อย่าไปทำลายมันนะฮะ วุ่นวายหมดโอ้ย โอ้ย อย่าไปทำลายมันแล้วฮะ หรือไปเหยียบรังมัน อยากจะชี้หาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีดักด้วย แบมแบมแบม อันนี้ไปได้ ปิดแล้วเปิด เปิดแล้วปิด อันนี้มีบันไดขึ้น ขึ้นมาข้างบนละ โอ้โห ข้างบนยังจะมีอีกด้วยนะ อันนี้ โอ้โห พังไม่ได้ แต่ตรงนั้นมีวาล์ว วาล์วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกัน อะไรกัน
Blood loss detected.
ไม่มีอะไรเหลือเลย
Warning.
นี่ล่ะ ไม่โดนอีก
Vital signs critical.
โอ้โอ้โอ้ ทางนี้เปิดทางนี้เปิด
Emergency. User death imminent.
ทางนี้มันเปิดพอดี โอ้ย อะไรเยอะแยะ มันจะอะไรนักหนา โอ้โห ต้องรอนะ มันมีจังหวะ มาเอา energy ได้ RPG ลูกนึง
15%.
RPG ลูกนี้ต้องเอาให้โดน อย่านะ อย่านะ อย่านะ
30%.
จะเอ๋ ยิงสิ นั่นแหละ เอาเข้าไป เอาเข้าไป นั่นแหละ
Blood loss detected.
น่าจะหมดแล้วนะ
Seek medical attention.
โอ้โหเลือดเหลือโคตรน้อย
Ammunition depleted.
อ่าฮะ เฮ้ย เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว โอ้โห อิ่มเลย เอามานี่ ไหน ยิงมาจากตรงนี้ใช่ไหม ยัดเข้าไป
Blood loss detected.
เอามา เอามาอีก ขอลงไปหน่อยสิ ชึบ เฮ้ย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  อุ้ย โอ้ มีทางว่ะ ตรงนี้มันมีทาง แต่ทำไมมันเป็นแกนอย่างเงี้ย มาทางนี้ ไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โง่ อะไร เฮ้ยเฮ้ย ลงน้ำแป๊บ เฮ้ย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  อะไร มาพูดได้อย่างนี้ ได้ยังไง ใครพูด ใครมันพูด เอ้า ปิดประตูโดนเอง เอ้า เฮ้ย ฉันมีบางอย่างให้นาย โอ้ย นี่ไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไร อ่ะ เดี๋ยวจัดการให้ ไม่อยากจัดการทีหลัง นี่แหละ เอาให้หมด โอ้ย มันเยอะเกิน มันเยอะเกินอ่ะ แหลกเลย โอ้ยโอ้ย นี่ไง โอ้ มันเยอะเกินอะ มันเยอะจริง มันโคตรเยอะเลย โอ้ย ทั้งคนเยอะทั้งใกล้ไฟ เฮ้ย เหมือนตรงนั้นจะมีวาล์ว ไม่รู้วาล์วอะไร เอามาก่อน ไม่รู้วาล์วอะไร เอามาใช้ก่อน เอาผีติดบั๊ก เอาปิด ปิดเอา อะไรเนี่ยฮะ
Minor lacerations
ฮะ ปิดให้หมด นั่นแหละ เอาก้อนเนื้อลอยได้ เอาเลือดมา ได้เลือดเสร็จแล้วไปไหนดีเนี่ย หรือต้องเข้ารูอ่ะ ใช่ไหม อ่ะขึ้นไปเข้ารู ไป ขึ้นทางนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงข้างล่าง มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมไม่น่ามีนะเปิดประตูได้ อันนี้ตีไหมตีไม่ได้ตีไม่ได้ เตรียมไว้ก่อนเฮ้ยสวัสดีเพื่อน
Don't that You're Dr. Freeman, aren't you?
นายใช่ดร.ฟรีแมนใช่ไหม
Well, the good news is, you just ran into the only guy for about half a mile who has Lambda codes.
ข่าวดี ก็คือคุณเพิ่งวิ่ง เข้าไปหาคนที่ แต่งตัวประหลาดกว่าครึ่งไมล์ที่มี lambda code
Bad news,
ข่าว ร้าย
these guys
คนพวกนี้ กำลังบล็อกแนวทาง
are blocking the frickin' goal line.
เอาไว้ ไหนโอ้ โห
I say we do this nice and quiet.
ฉันคิดว่าเราผ่านไปได้นะแต่ต้องเงียบเอาไว้
They look distracted enough.
พวกเขา กำลังใจลอยหรืออะไรอยู่นี่แหละคงไม่เห็นเราหรอก เฮ้ยเอา energy ก่อน energy นี้น่าจะได้ไม่ถึง70ได้64ตรงนี้ต้องมีของสิ นั่นไงกระสุนลูกซอง มันบอกว่าต้องเงียบๆใช่ไหม เงียบๆตามมัน อะไรอ่ะ เอาอะไรอะไร อะไร อะไรกัน อะไรกัน เอายิงกันมันเลย มันบอกให้เงียบๆเราก็เงียบนะมันเห็นเราเหรอ <laughs> กำลังจะฟังที่มันพูดเลย อ๋อยิงอะไรอ่ะ อ๋อยังมีอีกเหรอ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตัวนี้เปิดไม่ได้ แจมแจม
More loud.
อ่ะเหมือนมันได้ผลด้วยนะ พระเจ้าอะไรทางไปงั้นหรือ พี่จะเปิดทางประตูให้ผมงั้นหรือ
Ready when you are.
อ่ะ ไปนะถ้านายเตรียมพร้อมพอ ถ้านายเตรียมพร้อมก็ไปได้เลยก่อนจะเตรียมพร้อมหาของก่อน ไปเลยอย่าปิดประตูสิ ไปเพื่อน
Okay, security booth. Down and to the right.
อ่าฮะ Security มันอยู่ตรงด้านล่างนั่นเฮ้ย
Ah, shit!
นี่ไง นี่ไง เอ้าเรากลับมาทางเดิมเหรอ
I'll have to
โอเคเยี่ยม
fresh air. Let's just make a break for it.
อ่ะ
Come on!
ฉันคิดว่าเราต้องทำลายมันเลยนะ ทางนี้
Jesus.
โอ้ พระเจ้า
Not how I thought my day was gonna go.
โอ้โห นี่มันวันอะไรของฉันเนี่ย ไง
Oh, Christ! Come on, come on!
นี่ เร็วเข้าเร็ว เข้า
Cover me!
กำบังให้หน่อย กำบังให้หน่อยกำแพง ช่วยผมที นั่นแหละ อ่ะ หมดแล้ว ตัวนี้มันเข้ามาได้
Okay.
โอเค
We made it.
เราทำได้
<laughs>
หัวเราะ
Oh,
โอ้ย
that'll get your heart pumping.
โอ้โห หัวใจฉันเต้นรัวเลย
After you, good sir.
อันนี้ต่อไปก็หน้าที่นาน แล้วนะ
I tell you what,
นายจะบอกอะไรไหม
that could have been a lot worse. Wait,
เออ
what?
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขากำลังจะบอกเราเลย ไม่ใช่เราจะบอกเขา โอ้ยเรียบร้อยเลย ยิงไม่ทันนะมันยิงไม่ตายด้วย เหมือนกับว่ามันเป็นแบบเกมมาให้อย่างนี้อยู่แล้ว ก่อนจะไปรีโหลดกระสุน อันนี้อะไรอ่ะ คำพูดทหารเหรอ หรือว่าจะมีทหารแถวนี้ ไหนดูหน่อยสิ อ๋อไม่ใช่วิทยุ มันคือวิทยุ ปั๊บ โหเสียงเพลงมา เสียงเพลงนี่มันอะไรกัน เสียงเพลงนี่มันอะไรกัน ดังด้วยนะประเด็น อันนี้เหมือนเราจะใช้ได้ แฟม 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 ตรงนี้เหมือนเป็นสถานที่พยาบาลของพวกเขา แต่พวกเขาคงไม่ได้ใช้แล้ว ดูเหมือนว่าจะโดนบุกมาเรียบร้อย โอ้ยรีบไปก่อนเสียงเพลงดังเกิน โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่บึก พี่บึกมา พี่ฮอปหนีแล้ว พี่ฮอปหนีพี่บึกแล้ว อะไรกัน นี่ไงหลุดพอดี เหมือนจะเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่รอด โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล็งเป้าหมายก่อน อ๋อ เราต้องเล็งใส่นี่ใช่ไหม โอ้ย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 อะไรอะไร เราเลือกเป้าหมายนะฮะ ยิงใส่ตัวนี้มันอยู่ฝั่งนี้ ยิงสิ เนี่ยมันอยู่เนี่ย ทางนี้ทางตัน เฮ้ย ปั๊บ เหมือนมันจะติดแล้ว อยู่นี่ นั่นแหละ ต้องกดอะไรในเรดาร์ อ๋อ เราต้องกดไฟยิงเองอย่างนี้ด้วย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เอานี้มา ยิงอีกลูกมานี่ นั่นแหละ ยิงใส่มัน ยิงใส่มัน <laughs> ตัวแตกเลย แล้วเดี๋ยวยิงใส่ถังน้ำมัน เอาเป้าหมายมานี่ แล้วก็ยิงใส่ถังน้ำมัน ยิงใส่ถังน้ำมันดู อันนี้ไปไม่ได้ ต้องถังน้ำมันหรือเปล่า ระเบิด ระเบิดไหม นั่นแหละ ระเบิดอันนี้เป็นทาง เฮ้ยได้ทางไปแล้ว เราได้ทางไปแล้วนั่นแหละ ขึ้นมา ได้ทางไปแล้วไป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  ไปหมุนวาล์ว หมุนวาล์ว เตรียมลูกซองไว้รอก่อน หมุนวาล์วหมุนแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้แหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมันเร็วขึ้น เปิดได้ ประตูมันก็ดันเราเฉยเลย ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรเฮ้ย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 ติดเฮ้ย อะไรกัน อุ้ย อุ้ย อุ้ยทางขึ้นเราขึ้นได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเกือบทับตาย แล้วสวัสดีพี่ชาย โอ้ย เราพลาดกับฟรีแมนไปแล้ว ทุกคนลงไปข้างล่างตามหามันรายงาน เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อ่าฮะตามเราไม่ได้ดิ
Not only are we way behind enemy lines, we just missed the last flight out of here.
โอ้โหป้อมปืนเต็ม
I sure hope you brought some backup for that trip,
ฉันหวัง ว่านายจะไปได้ นะ
because we're gonna need it.
ตอนนี้เราต้องการมันมากเลย
Let's get the hell out of here.
ตอนนี้เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ พังอย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งออกมา พังนั่นแหละหมด ไปลูกพี่ออกมาด้วยกัน ไปด้วยกันรอดด้วยกัน เอาดิ อะไรเอาตายเฉย ไม่นะลูกพี่ลูกพี่ตายไปก่อนเลย อะไร โอ้โหลูกพี่ไปคนแรกเลย นี่แหละโอ้ยโอ้ยมาอะไรเยอะแยะ มาอะไรเยอะแยะ นี่ไง ทางนี้หรือเปล่าน่าจะทางนี้นะ มันทางอะไรเนี่ย ไปได้ไหมไปได้ อุ้ย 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 หันหลังมาสิ อันนี้เหมือนได้เปิดวาล์ว เปิดหรือปิดหรืออะไรเปิด เพื่อลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างแล้วทำไม ตรงนี้มันจะมีป้อมปืนเหรอ เฮ้ยนี่ไงป้อมปืน มันมีป้อมปืนอยู่ตรงนี้ ชาร์จแป๊บ ชาร์จ อุ้ยไม่โดน เอานี้ไปแล้วกัน ให้ถึง ปุ้มนั่นแหละหมดตัวอะไรนะ เฮ้ยยิงไม่ตาย ยิงตัวนี้ไม่ตาย ยิงไม่ตาย ทางนี้มันจะไปได้ ทางนี้มันจะออกไปได้ นี่ไง มาทางนี้ไปไม่ได้แต่ตรงนี้เห็นแสง energy ยิงเพื่อความชัวร์ นะ ตรงนี้ ขึ้นได้ไหมโอ้ยโอ้ยอะไร โอ้ยเมื่อกี้อะไรตบเรา จะบอกแล้วมีตัวนั้นอยู่ใต้น้ำอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ว่ามาทางไหนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่รู้จะไปไหนก่อนแล้วเนี่ย หลายทางเกิน นี่ไงหมด อันนี้แบบบทขยี้ ตามทางมันไป ไม่บทเราแล้วแค่นี้ easy ตรงนี้มีป้อมปืนใช่ไหม แต่ป้อมปืนมันอยู่ไหนอะ เอาอันนี้แล้วกัน เอาดิเอาดิ กดนั่นแหละเรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย HP เหลือ4อยู่ไหนอยู่ไหนหมดแล้วเหรอ เอาระเบิดแตกไปหมดแล้ว อะไร ยืนทำอะไร ขึ้นไปข้างบนอีก ไป